เดี๋ยวเราทำฐานกล้องให้พี่ฟิวก่อนนะน้องๆนะ นี่ครับส่งมอบครับส่งมอบโอเคครับผมทั้งหมดห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะพี่ฟิวให้เรามาลองเจ้า เอ็ม ที สองร้อยนะ เออศูนย์เก้าเหรอครับไม่ใช่สองร้อยนะครับ เครื่องบินนะ จะขี่ตามเครื่องบินไป ครับยืมขี่ตามเครื่องบินไปเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวเราจะเอา เอ็ม ที พี่ฟิวไปลอง นครนายก สองสองเจ็ดเจ็ดป้ายทะเบียนสวยมาก อือ โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยไป <laughs> โอ้ยัง ไม่หนักนะครับ ไม่หนักไม่หนักจริง จากที่ลอง แซด แปด แซด เก้า ใช่ครับ
เก้าร้อยแฮนด์จะแข็งกว่า
เก้าร้อยแข่งกว่านี้เหรอครับ
จะแข็งกว่า คมกว่านี้นิด
อ๋อ เออ ฟืด ขาก็ไม่ค่อยจะถึงโอ้ได้อยู่นะ เออยังยังได้อยู่ไม่ถึงกับบันเล่มากอืม พื้นมัน slope ด้วยไง โอเคเดี๋ยวเราไปลอง สตาร์ทยังไงครับเนี่ย อ้าว เอาไปเอาไป เอาไป โอ้โหท็อป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดชิวก่อน อันนี้มี quickshift หรือเปล่าอ้าวลืมเลย ลืมถามพี่ฟิว โอ้โห โคตรดึง โอ้ยดึงมาก อ้าวเดี๋ยวเราลืมซอยพี่ฟิวอยู่ซอยไหนละ เดี๋ยววนกลับดีกว่าไม่กล้าไปไกลมากเดี๋ยวหลงนะ โอ้ย สุดยอด โอ้ โอ้โหคือดึงมากนะท่านผู้ชมนะเออ ซอยนี้หรือเปล่า น่าจะซอยนี้แหละ โอ้โห ท่านั่งก็สบายสุดๆไอ้กิจ กิจให้กูมาทำไมเนี่ย แล้วมึงให้กูมาเลี้ยววงแคบเนี่ยนะกิจไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวตีวงกว้างก่อน อ๋อ โอ้โห ดึงมากครับ โคตรดึงเลยอะเมื่อกี้แอบเมื่อกี้แอบลองแบบสับต่อกันอะต่อเกียร์หนึ่งสองปุ๊บลอยนิดนึง โอ้ แรงมาก กระชากมากคือคือคือไม่คิดว่าจะลอยอะแต่เหมือนมันแอบยกนิดนึงอะเมื่อกี้ ลืมไปว่าไม่ใช่สปอร์ตไง ลืมไปว่ามีถังคือมีถังมันต้องยกอย่างนี้ถูกไหมครับ
เอ่อจริงๆงอขาก็พ้นแล้ว
จริงงอขาเหรอครับ
ลองงอเข่า
อ๋อโหตายตาย ขอบคุณมากครับพี่ฟิว
ครับเนี่ยเราที่ฟาดประจำเลย
โอ้ยเป็นรอยเลย
พี่ไปไหนมาครับ
อะไรนะครับ
พี่ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปดูพิตตี้มา
ไม่เอารถไปทำอะไรมา
เอาไปยกมาเอาไปยกมา นี่พิมพ์นิยม ต้องอยู่คู่กับเฟกแท็กซี่ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เราก็ เก็บของ จะเดินทางกลับกันแล้วนะอืม เฮ้ย
เช้าเติมน้ำมันมาเต็มถังเลย
สติ๊กเกอร์พี่กันตำรวจนะ ไม่จริง
ไม่จริงด้วย
ผมขับคนเดียวอ่ะน้ำมันผมพอนะผมขับกับพี่เอนี่น้ำมันหมดทุกทีเลย
โธ่
เอาเดาเนี่ย
พี่เป็นคนขี่รถไม่เร็วกิจพูดงี้เสียหายหมดเลย
ห้าชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ห้าชั่วโมงครึ่ง
ใต้เนี่ยไม่ช้าแล้ว
เพิ่งซักมาดูขับมาดิพี่บิว
อุ้ย
คือคือขับต้านลมอย่างนี้ไงคือฝั่งนี้ไม่โดนลมเห็นไหม แต่ฝั่งนี้โดนลม
โหตาย
ฝุ่น
โอ้ย พี เอ็ม นั่นนะนะ
อือหือ
แล้วมันเข้าปอดเราเท่าไหร่ ดูดิที่ซักเนี่ย
ผมไม่น่าจะซักอะไรอย่างเงี้ย
ตายเลอะเทอะมาก โอเคพี่ฟิวขอบคุณมากครับพี่กลับแล้วครับผมพี่ครับ
ไว้ผมมาหาใหม่
ค่อยๆขับไปนะอย่าไปซิ่ง
ค่อยค่อยๆขับ
ใจหลาย
ใช่ครับค่อยๆขับค่อยๆขับ
ๆค่อยๆบิดเรื่อย
บิดเรื่อยๆแล้วค่อยไปสุด <laughs> ที่ top speed <laughs> โอเคท่านผู้ชมนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะจ๊ะพิมพ์นิยมเฟซแท็กซี่อย่าลืมนะ ของไม่ต้องคู่กันครับ
ๆได้มันอยู่คู่กัน
ไปเก็บไป
คุณkritbikerด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามน้องkritbiker นะครับแล้วก็น้องอ่าเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Crazy Biker
ไทยแลนด์ แดนสตอ
ก็ฝากช่องพิมพ์นิยมไว้ด้วยนะครับ
ฝากช่องพิมพ์นิยมฝากติดตามพี่ฟิวด้วยนะครับ
ท้ายเลย ครับผม
พี่ฟิวการไฟฟ้าช่างไฟฟ้าในตำนานนะครับ โอเคพี่ฟิวครับก่อนแล้วครับพี่สวัสดีครับ
เวลาปิดคลิปพี่ฟิวปิดยังไงอ่ะ
ก็ปิดเลย
ก็ปิดกล้อง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เวลาปิดคลิปก็ปิดกล้อง
เวลาเปิดคลิปอะครับ
เวลาเปิดคลิปก็กดเปิด
อ๋อไหนลองพูดเปิดคลิปผมหน่อย
เปิดคลิปเปิดคลิป
เปิดคลิป
ได้
พี่ฟิวครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ปิดกล้องแล้วก็เปิดคลิปนะ
อ่ะสุดยอดน้ำตาไหลเลยทีเดียว โอ้ หนวกหูฮะ หนวกหู ครับกลับแล้วครับพี่สวัสดีครับ